สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ yokohama นะคะ และแน่นอนเมืองใหญ่แบบนี้ ปัญหาที่จอดรถมีแน่นอนค่ะ เพื่อนๆที่มาเที่ยว yokohama อาจจองโรงแรมโดยเลือกแบบที่มีที่จอดรถ แต่ต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะว่าเป็นที่จอดรถสำหรับรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ค่ะ
คือบริการที่จอดรถ 24 ชั่วโมงค่ะ 2,700 เยน ที่ yokohama ค่ะ
ที่จอดรถแบบนี้มีให้เลือกหลายราคานะคะ ต้องเช็คดูให้ดีก่อน
วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเดินทางออกจาก yokohama เรา
วันนี้เราจะเดินทางไปที่ชิบะค่ะ แต่เนื่องจากเราอยู่ yokohama ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปชิบะ ไปทางไหน สั้นที่สุด เร็วที่สุด สนุกที่สุด และก็ได้ดูวิวสวยๆด้วยค่ะ และที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ เราอยู่ใต้ทะเลนะคะ เป็นทางลอดใต้ทะเลค่ะ
กำลังลอดอุโมงค์ใต้ทะเลค่ะ มีความยาวประมาณ 10 นาทีนะคะ
ทางลอดใต้ทะเลนี้ช่วยเราได้มากเลยค่ะ เพราะปกติถ้าเราจะต้องเดินทางจาก yokohama ไปชิบะ ต้องใช้เวลาถึง 90 นาที แต่ทางนี้ช่วยย่นระยะเวลาให้เหลือเพียง 15 นาทีเท่านั้นค่ะ อุโมงค์นี้มีความยาว 9.6 กิโลเมตร และมีจุดที่เราจะหยุดพักแล้วก็แวะช้อปปิ้งกันด้วยค่ะ และจุดแวะพักนี้นะคะ มีชื่อว่า Umihotaru ค่ะ
โอ้โฮ สวยจังเลยอะ จริงๆ อืม งามมาก เรากำลังจะขึ้นมาที่จุดชมวิวค่ะ เพื่อจะดูอุโมงค์ที่เราลอดมานั่นแหละค่ะ
สำหรับจุดแวะพักรถตรงนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นอ่าวโตเกียวแบบ 360 องศาเลยค่ะ แต่ต้องเป็นในวันที่ท้องฟ้าเปิดนะคะ
ที่ ค่ะ อ๋อ
เมื่อกี้เราลอดจากทะเลใต้ข้างใต้มาทางนี้เนาะอันนี้จุดพักกลางทางแล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงไปทางนู้น
อ๋อ อืม อ๋อ โอ้สุดยอดงานวิศวกรรม
เพราะว่าจากที่
อุโมงค์นี้ก็ต้องใช้เวลาวิจัยนานถึง 20 ปี แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างอีก 10 ปีนะคะ เปิดให้บริการวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1997 ค่ะ
เจ้าถิ่นบอกว่าที่ถ้าเราไม่มาทางนี้เราต้องอ้อมไปที่
เราต้องผ่านในเมืองผ่านโตเกียวไปนะครับซึ่งรถมันติดอันนี้คือทางที่ทางตรงไปที่ชิบะได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะโอเค
จาก yokohama ไปชิบะ
เราเลยใช้เส้นทางนี้ได้ที่นี่ถูกออกแบบให้เหมือนกับเรือใช่ไหมคะ
ข้ามทะเล ใช่ครับ
เป็นเรือลำใหญ่ๆคล้ายเรือไททานิกอะไรประมาณนี้ป่ะคะอ่าฮะแล้วก็ทำเป็นชั้นๆอ๋อคล้ายๆเรือสำราญนะคะ
ใช่ คล้ายๆเรือสำราญ
เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ เป็น museum เนาะเล็กๆของที่นี่
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเขาจะห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ว่าเราถ่ายรูปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูประวัติความเป็นมาของ Umihotaru ด้วยกันนะคะ สำหรับ Umihotaru นะคะ ก็เป็นจุดพักรถตรงกลางค่ะ ของโตเกียวเบย์อควาไลน์ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าทางด่วนอ่าวโตเกียวก็ได้ค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วยอุโมงค์ลอดใต้ทะเลความยาว 9.6 กิโลเมตร และส่วนที่เป็นสะพานอีก 4.4 กิโลเมตรค่ะ และส่วนที่เป็นเกาะเทียมคือ Umihotaru นี้อีก 650 เมตรค่ะ การสร้างอุโมงค์ลอดใต้ทะเลไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องอาศัยความมานะพยายาม แล้วก็ความรู้ความเข้าใจอย่างมากนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ
ห้องน้ำที่นี่ก็ยังสวยมาก สวยจนงงอ่ะ ดูสิคะห้องน้ำสวยมาก การออกแบบห้องน้ำคิดถึงผู้ใช้อย่างสุดขีด ดูแผงวงจรในการใช้ห้องน้ำ มีจุดที่จะทำความสะอาด จุดกด จุดดึงและจุดฉี่แบบละเอียด
อันนี้สบู่นะครับ เมื่อกี้น้ำ ครับล้างมือเสร็จก็ต่อด้วยน้ำเปล่านะฮะ
น้ำอุ่นด้วย
โอ้น้ำอุ่นอีกต่างหาก
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เป่าลม
โอ้โหมีที่เป่าลมอยู่ข้างล่างนี้ด้วยครับโอ้โห สุดยอดเลยฮะ
ที่เป่าลม
ทรายที่ประตู อันนี้คือชื่อ อุมินากะพาซ่า อันนี้เพื่อนบอกว่า เป็นสาหร่ายที่มีชื่อเสียงมากของที่นี่ค่ะ เราก็เลยเอาไปกันคนละห่อคนละห่อ บางคนก็หลายห่อค่ะ เป็นสาหร่ายกินเล่นค่ะ ถ้าอันนี้จะมีรสชาตินะคะ ถ้าอันนี้จะไม่มีรสชาติ เราเลือกแบบมีรสชาติ คุ้มค่าเป็นสัญลักษณ์ของ ชิบะนะคะ อยากจะบอกว่ามันน่ากินไปทุกอย่างเลยอ่ะ คือ packaging การ present การวาง โอ้ยแม่เจ้าพระคุณทูนหัว และนี่คือของที่เราเลือกมานะคะ แล้วก็กำลังต่อคิวจ่ายเงินค่ะ ก็เลือกของที่มีชื่อเสียงของที่นี่ค่ะ
ก็ถ่าย packaging มาให้ดูกันเป็นไอเดียด้วยนะคะ ทั้งการจัดวางการ Presentation ซึ่งทำให้สินค้าดูมีราคาแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังมีมุมให้นั่งชิลๆ ดูวิวทะเล
ได้แล้วของซื้อเสร็จแล้วจ่ายเงินหมดแล้วจ้ะ จ้า
ตอนนี้เราก็มาถึงชิบะแล้วค่ะ และกำลังมุ่งหน้าไปคาโมกาวะ ติดตามรับชมกันตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ